ฮัลโหล สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BEARIO Channel ครับวู้ฮู้ คลิปวิดีโอนี้นะฮะมาแนะนำวิธีการเล่นอาชีพ Dancer นะครับ หรือ How to play Dancer นะครับ ภายในคลิปวิดีโอนี้ก็อยู่กันในเกม The Ragnarok X Global นะฮะ ในภาคนี้นะฮะ ผมบอกเลยผมประทับใจมากเลยจริงๆ The Ragnarok X Global เนี่ยคือแบบเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าว้าวมากจริงๆ แล้วมันเป็นอะไรที่ เอ้ยมันเปลี่ยนโสตประสาทสัมผัสจากการที่เราได้รับอรรถรสจากเมื่อก่อนไปเยอะจริงๆ คุณผู้ชม นะฮะซึ่งกำลังจะเปิดใน SEA เร็วๆนี้นะครับ แต่ว่าคาบข้อมูลมาฝากทุกคนก่อนนะฮะไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับในอาชีพแดนเซอร์สำหรับใครที่มองหาอาชีพแดนเซอร์อยู่ณปัจจุบันตอนนี้นะครับใน Ragnarok X Global ที่กำลังจะเปิดนะตอนนี้ผมมาลองแล้วอาชีพแดนเซอร์บอกเลยว่าเด็ดของจริงนะฮะของจริง เอาเลยมาเดี๋ยวไปดูเรื่องของ status กันก่อน status นะครับแล้วก็ของสวมใส่เนี่ยจะใส่เป็นเซตประมาณนี้เลย นะจะใส่เป็นเซตประมาณนี้เลย status ที่จะอัพนะฮะ status ที่จะอัพก็จะตรงไปที่ทาง AGI นะครับในตอนที่เราเป็น Archer เนี่ย ให้ลง DEX ไปก่อนนะครับเล่นเป็นสายลดไล่นะครับก็คือใส่ทาริสลดไล่ ทาริสลดไล่คืออะไร นะฮะพูดในส่วนของ Equipment ทาริสลดไล่ก็คือของสิ่งนี้ครับนี่ เจ้ายันตัวนี้นะ นี่ เมื่อใส่ยันตัวนี้ใช่ไหมครับพอเราเปลี่ยนอาชีพไปเสร็จแล้วเนี่ยพอเราเลเวล40 จากเท่าที่ทดสอบมาแล้วนะครับให้เปลี่ยนมาใส่ทาริสตัวP bonus นะครับทุกคนจำได้ใช่ไหมว่าทาริส40 ตัวนี้เนี่ยสำหรับใครที่เคยเล่นมาภาค ROX เก่าเนี่ย ทาริสตัวนี้จะบวกในส่วนของ P Attack ใช่ไหมครับเป็นตัวเลขใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้ไม่แล้วเขาเปลี่ยนเป็น P bonus ครับ ใส่เป็น P bonus ตัวนี้นะ การ์ดนะครับที่ใส่ส่วน ประดับนะครับ3ใบแนะนำเป็นใส่เป็นการ์ดโยโย่นะครับใส่โยโย่ไปเลยเนี่ย3ใบนะฮะใส่ไปโยโย่แบบนี้ไปได้เลยนะครับส่วนถ้าใครไม่ใส่เป็นโยโย่ใส่เป็นการ์ดอย่างอื่นได้ไหมพี่ใส่ได้ครับใส่เป็นการ์ดพีเพนหรือว่าใส่เป็นการ์ดพีโบก็ได้นะฮะ ว่ากันต่อในส่วนของอาวุธนะครับอาวุธเริ่มต้นเนี่ยตอนเราเป็นนักธนูนะครับใครที่มีทุนทรัพย์หน่อยนะฮะ ช่วงเริ่มต้นมันจะมีแพ็กเกจ35 บาทนะครับมาให้เราซื้อให้ซื้อธนูเป็นธนูเฮดหรือธนู ASPD ก็ได้แล้วแต่คุณสะดวกเลยแต่ว่ามันจะใช้ได้แค่เฉพาะเริ่มต้นนะครับธนูตัวนี้ไม่สามารถตีบวกได้ขอ guideline ให้ทุกคนรับรู้ก่อนเลยว่าธนูที่เราซื้อ35 บาทใช้ได้แค่ช่วงต้นนะครับ หลังจากนั้นถามว่ามันใช้ได้อีกหรือไม่ก็ยังใช้ได้ครับแต่ อาวุธ40นะฮะ40มันจะดีกว่านะครับ ว่ากันไปต่อนะฮะส่วนชุดนะครับ ส่วนชุดเนี่ย ถ้า ใครมีทุนทรัพย์ที่น้อยนะครับ หรือเป็นสายฟรีอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าใส่เป็นเซต40นะครับ ตัวนี้นะเซต40คุณสมบัติเซต40ก็จะช่วยเพิ่ม damage เมื่อเป้าหมายนะครับ เลือดน้อยกว่า 30%เห็นไหมนี่ใส่ การ์ดที่ใส่ในตัวก็ใส่เป็นการ์ด Max HP ได้เลยครับ ใส่เป็นการ์ด Max HP นะ การ์ดส่วนอาวุธถ้าเป็นไปได้นะครับ ใส่เป็นการ์ดเพิ่มในส่วนของพวก status ก็ได้ครับ หรือถ้าไม่ได้ใส่เป็นการ์ดเพิ่มในส่วนของ status ใส่เป็นอะไรได้บ้าง ตัว weapon นะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราไปใส่การ์ด P Pen P Bo อะไรพวกนี้ก็ได้ครับ P Penetration P Bonus อะไรพวกนี้ก็ได้ ประมาณนี้ก็ได้ครับ ใส่การ์ด haste ก็ได้ ใส่ไปก่อนครับ อย่าไปซีเรียสเนาะเนี่ย P Attack P Pen อย่างเงี้ยใส่ไปก็ได้ครับ การ์ดหอยทากอะไรพวกนี้พอหลังๆมาใช่ไหมครับ เรามาใส่เป็นการ์ดมดก็ได้ครับ ใส่เป็นการ์ดมารีนาก็ได้เนาะหรือว่าถ้าเราเก็บเลเวลไปมากกว่านี้อีกสักนิดนึงเนี่ย แนะนำว่า ทนหน่อยเนาะทนนะครับ ทนหน่อยไปใส่เป็นการ์ด P bonus ก็ได้ครับเนี่ย Final P bonus อย่างเงี้ยฮะ แรงแรงกว่าเยอะเลย แต่ว่าช่วงเริ่มต้นเนี่ย เราพูดถึงพวกการ์ดแบบกิกกี้ไปก่อนนะครับ แอมเบอร์ไนท์แบบนี้ใส่แอมเบอร์ไนท์ไปก็ได้ครับ หรือใครขาดในส่วนของ ลดไล่ก็ไปหาการ์ดลดไล่มาใส่ก็ได้ครับ การ์ด Hydra พูดถึงการ์ด Hydra นิดหน่อย ไหนๆก็มาแล้ว ใครที่มาเล่นเซิร์ฟเวอร์ ROX Global หรือว่าที่กำลังจะเปิดใน SEA นะครับ Generation ใหม่เนี่ย การ์ด Hydra จะเปลี่ยนไปนะครับ และจะเปลี่ยนไปตลอดกาลนะฮะ เพิ่ม Demi Human Damage นะครับ8เปอร์ แรงจัดๆ แล้วก็การ์ดคนเหมืองไม่ได้เพิ่ม P แล้วนะทุกคนนะฮะ เป็นการโจมตี monster ขนาดกลางนะฮะ ตามนี้ให้ข้อมูลกับทุกคนเลย มาว่ากันในส่วนของ skill อ่ะ พูดให้ทุกคนฟังก่อน ตอนเริ่มต้นเนี่ย เราจะต้องเล่นให้จน job 50 ใช่ไหม ตอน job 50 เนี่ย เราอัพ double staff เต็ม 10 เลยก็ได้ครับ ถ้าเราเล่นสายลดไล่นะ แต่ถ้าเราเล่นสาย ASPD เนี่ย ก็อัพไว้อย่างละ 5 1 1 อย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วไปอัพแต้มตัวOI 10 นะครับ Visual Eye 5 แล้วก็ Elemental Arrow เต็ม 10 ได้เลยนะครับ แล้วแต้มที่เหลือก็มาลงเนี่ย พวกนี้เก็บเวลไปแล้วพอเราเปลี่ยน job 50 เป็นอาชีพ dancer ปุ๊บ เรา reset ใช่ไหม พอเรา reset เนี่ย แต้มทั้งหมดนะครับ จะสามารถเอามาอัพตรงนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมเอามาอัพตรงนี้ได้เลย แล้วแต้มที่เหลือนะครับ เราไปอัพในส่วนของ status skill ข้างบนก็ได้ยกตัวอย่างเช่น เหมือนเราเพิ่งเริ่มเปลี่ยนอาชีพใช่ไหมครับ เพิ่งเปลี่ยนอาชีพมาเนี่ย เราเป็น dancer ปุ๊บเรามีทั้งหมด 50 แต้มนะครับ 50 แต้ม มาลงสกิล Ugly Dance นะครับ Ugly Dance 5 นะครับ Ugly Dance 5 Dancing Lesson ตัวนี้ 10 นะฮะ Throw Arrow นะครับ อัพไว้ตามที่เรา cooldown ได้ ถ้าเราเล่นสาย haste ใช่ไหมครับ haste เนี่ย ให้เราทำให้ได้เป็น 12/12 อย่างเงี้ยเหมือนที่ผมทำเนี่ยให้มันเท่ากันนะครับ cooldown มันจะวนทันกันเนาะใช้เป็นวิธีนี้ก็ได้นะครับ สกิลต่อมาเป็นสกิล Energy Beat นะครับ Energy Beat ก็เช่นกันนะฮะอัพให้มันลงตัวเป็น 14/14 แบบนี้ก็ได้เหมือนของผม 13/5 เนี่ย มันเหลื่อมล้ำกันแค่ 0.5 มันไม่มีปัญหาหรอกครับ เพราะว่าเราวนสกิลยาวเลยนะฮะแต่สกิลหนึ่งที่ทุกคนจะต้องอัพแล้วก็ต้องใช้จริงๆก็คือ Adaptation นะครับ Adaptation ตัวนี้นะฮะ มันจะเปลี่ยนค่า status ของเรานะครับใช้ค่า status เหมือนเรา reset ในส่วนของค่า status DEX ใช่ไหมครับ ออกเอามาอัพเป็นค่า status AGI เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมว่าเริ่มต้นคลิปเนี่ยผมอัพเป็นค่า AGI เลยทำไม เพราะว่า ค่า AGI เนี่ยหนึ่งค่า AGI จะช่วยเพิ่มค่า Haste ให้กับตัวเราครับนี่ แล้วที่สำคัญนะฮะ หลังจากเราอัพสกิลเนี้ยอัพเต็ม 10 แล้วทุกคนต้องเอาขึ้นมาวางไว้ข้างบนช่องนะครับ ช่องสกิลนะเดี๋ยวผมทำให้ดู ถ้าเอาออกถ้าเอาขึ้นมาใช่ไหมมันจะขึ้นปุ๊บ มันจะเพิ่มค่า status ขึ้นมาให้เราเห็นไหมค่า haste เนี่ยขึ้นมาติดบนนี้ให้เลย เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ เอาสกิลนี้ขึ้นมาด้วยเนาะ ต่อมา มาดูข้างบนสกิล Card Archer Card Archer นะครับอัพ Double Staff 5นะครับ Arrow Shower 1นะครับ Charge Arrow 1 แล้วก็ OI 10 นะครับ Visual Eye นะฮะ Visual Eye 5 ถ้าแต้มตรงนี้ทั้งหมดลงตัวแล้วนะครับ แต้มทั้งหมดตรงนี้ลงตัวแล้วนะ ให้มาดูในส่วนของสกิล Encore ครับ Encore ตัวนี้ มันจะช่วยลดในส่วนของการใช้สกิลนะฮะ SP ในการใช้สกิลลงด้วยนะครับเนี่ยอัพได้เลยนะ ถ้าแต้มเราพอแล้วเนาะ ส่วนใครที่จะเล่นเป็นสายในส่วนของ sup party ด้วยแล้วก็ sup ตัวเองเนาะไม่ได้ใช้สกิล Ugly Dance เนี่ย Ugly Dance นี่จะเป็นสกิลหมู่นะครับ เต้นทำ damage นะฮะ เต้นทำ damage กับ monster แต่ถ้าเกิดว่าเราอยาก sup party ด้วยแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเราเองด้วย ให้อัพสกิล Humming ครับ Humming จะช่วยเพิ่ม P Pen นะครับ แล้วก็ P Pen P Penetration เป็นเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็บวก P Damage Bonus เพิ่มให้ด้วยเป็นตัวเลขหลักนะฮะ ส่วนสกิล Moonlight นะ Serenade ตัวนี้ ถ้าเราคิดว่าจะเต้นธาตุนะครับ จะเต้นธาตุให้กับเพื่อนในทีมที่มีอย่างอาทิเช่น wizard หรือนักธนูหรือเพื่อนที่ใช้สกิลธาตุนะฮะมันจะช่วยเพิ่มธาตุ element ดิน ไฟ น้ำ ลมธาตุศักดิ์สิทธิ์นะฮะให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในระยะนะครับ ถ้าเราคิดว่าเราจะ buff สกิลนี้ก็เต้นได้นะครับ แต่ว่าในคลาสอาชีพแดนเซอร์เนี่ยจะสามารถเต้นได้แค่หนึ่งเพลงก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองตัดสินใจดูว่าจะเต้นเป็นสายไหนเนาะโอเค ว่ากันในส่วนของสกิลจบแล้วนะครับ Equipment จบแล้วเนาะแล้วก็การ์ดจบแล้ว status จบแล้วนะ status เดี๋ยวขอทวนให้อีกทีหนึ่ง status อัพเป็นค่า AGI นะครับ status อัพเป็นค่า AGI นะ อ่ะจบ มาต่อกันในส่วนของ Shadow หรืออาวุธเงานั่นเองอันนี้ปลดมาให้ทุกคนดูแล้วเนาะ สกิลที่วางไว้นะครับ ตอนเริ่มต้นเนี่ย ให้เราอัพสกิล Ugly Dance ขึ้นมาวางไว้ก่อนเนาะ ต่อไปเป็นสกิลเนี่ยครับ Throw Arrow ขึ้นมาวางไว้ข้างบนนะฮะ ในส่วนของ Inscription ตัวนี้ Inscription นะฮะ ถ้าแต้มเรามีเพียงพอนะครับ ก็อัพทุกช่องไปเลย แต่หลักๆ อัพ AGI ไปก่อนนะครับ อัพค่า AGI ไปก่อนแล้วตามด้วยค่า PPEN เนาะมันจะช่วยเพิ่มในส่วนของการใช้สกิลที่ส่งผลต่อบอสและคนและ monster ได้เยอะมากๆครับ ต่อมาในส่วนของ Pioneer Pioneer อัพหมดเลยครับ อัพหมดทุกอันเลย แต่อย่างแรกที่ควรจะอัพเลยก็คือดูดเลือดครับ เอาดูดเลือดมาเพราะเวลาเราตีมอนมันจะช่วยแบบเด้งเลือดให้กับตัวเราด้วยเนาะ พอเรามีวัตถุดิบนะครับ เพียงพอในการอัพนะฮะในการอัพ ขั้นต่อไปเนี่ย เราจะใช้ตัวแส้ตัวนี้นะครับ ทั้งหมด 36 อันเนาะซึ่งน่าจะเหมือนกันนะถ้าเซิร์ฟ C เปิดก็คงจะเหมือนกันเนาะแต่ทุกคนอย่าลืมว่าให้ใช้ไอเหรียญนี้ด้วยนะ เพื่อช่วยให้เปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้นในการตีบวกนะครับ มา หลังจากที่เราเปลี่ยน ขึ้นไปขั้น 2 แล้วเนี่ย สกิลที่จะเพิ่มขึ้นมานะครับ จะเป็นตัวนี้ Remember Me Remember Me เนี่ยจะเป็นของ class High Class นะครับ เรายังใช้ไม่ได้ก่อนก็ใช้เป็น Ugly Dance ไปเนาะ ต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่า Humming เพิ่มขึ้นมา Humming มันจะช่วยเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนในทีมด้วยนะครับเมื่อเราเต้นสกิล Humming นะ ขึ้นมาอีก 2.8%เพราะฉะนั้นก็ลองตัดสินใจดูครับว่าเราจะ sup หรือว่าเราจะทำ damage เนาะแต่ว่าพอเป็นขั้น 3 แล้วเนี่ย มันจะมีสกิลเพิ่มขึ้นมา พอเราตีขึ้นไปขั้น 3 เนี่ย มันจะมี Energy Beat เราเอาสกิล Ugly Dance ออกนะครับ แล้วใส่เป็น Energy Beat ตัวนี้แทนเนาะ มีอะไรอีกไหมที่เพิ่มขึ้นมา อ๋อ มีสกิลนี้นะฮะ Eternal Chaos นะครับ Eternal Chaos นี้ต้องเปลี่ยนเป็น High Class ก่อนนะครับ Eternal Chaos นะ ถึงจะใช้ได้ครับ ตามนั้น ส่วนตัว Inscription กับตัว Pioneer ก็ถ้าแต้มพอก็อัพทุกอันแหละครับ ยังไงก็ต้องอัพทั้งหมดเนาะแต่อัพอันไหนมาก่อนก็ Agility ก่อนนะครับ Agility แล้วก็ Physical Penetration นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Physical Life Steal แล้วก็ ตัวนี้ครับ Physical Penetration ตัวนี้นะครับ ที่เหลือก็ค่อยมาอัพตามทีหลังก็ได้ มา จบในส่วนของ skill status นะฮะของสวมใส่นะฮะแล้วก็ Shadow ที่หลักๆที่ทุกคนควรจะไม่พลาดแล้วก็ต้องมีด้วยประการทั้งมวลเลยนะฮะ คือ guild เนี่ยคุณต้องมาส่งทุกวันนะ guild order พวกนี้ครับทำทุกวันทำทุกครั้งห้ามพลาดโดยเด็ดขาดแล้วก็ KVM เนี่ยถ้าเป็นเหมือนเซิร์ฟเวอร์ global ตอนนี้นะครับจะมีทุกๆ 7:30 น. 7 โมงเช้านะครับ 7 โมงครึ่งนั่นแหละจนถึง 8 โมงครึ่งนะครับตามตารางเวลาไทยนะ อย่าอ้างอิงจากเวลาเกมนะครับถ้าในเวลาเกมก็จะเป็น 8 โมงครึ่งจนถึง 9 โมงครึ่งนะครับก็คือ 2 ทุ่มครึ่งจนถึง 3 ทุ่มครึ่งของประเทศเขานะครับ โอเคตามนี้ มีอะไรอีกไหมที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะฮะ พึงหาแล้วก็พึงเล่นแล้วก็พึงทำกันก่อนนะครับในเริ่มต้น อย่างแรก อยากแนะนำให้ทุกคนนะครับอัปเดตนะฮะอัปเกรดอาวุธซึ่งสำคัญมากนะครับค่อยๆไล่อัปเกรดไปอันนี้คือสายฟรีตัวนี้สายฟรีเนาะอัปเกรดไปเรื่อยๆนะฮะอัปเกรดไปเรื่อยๆสายฟรี35 บาท <laughs> อย่าไปซีเรียสเลยนะฮะอัปเกรดตัวนี้นะครับทำอัปเกรดทุกวันนะครับทำอัปเกรดทำให้ตัวละครเราปลดล็อกในส่วนของAwakening นะครับเหมือนตัวผมเนี่ยเปิด Awakening และAwakening ขั้น1กำลังจะขึ้นขั้น2เงี้ยเราทำให้ balance กันครับ Enchant ก็ปลดไปนะฮะปลดไปตามนี้ Refine ด้วย Refine นี้ถ้าเกิดว่าเรามีทุนทรัพย์หน่อยก็ตีบวก3ครับตีบวก3ไปเราให้มี Equipment นะครับ6ชิ้นเนี้ยบวก3แต่ว่าถ้าเราไม่มีทุนทรัพย์พอก็ขั้น1ก่อนก็ได้ครับไม่มีปัญหาอยู่ละ ประมาณนี้ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง BEARIO นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง BEARIO ด้วยขอบพระคุณมากๆเลยผิดพลาดประการใดไปในคลิปวิดีโอนี้ก็กราบขออภัยทุกท่านด้วยแต่ว่า อยากเอามาแชร์ข้อมูลให้ทุกคนมากๆเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมในสไตล์ Ragnarok นะฮะภาคนี้ ROX Global ไม่ทำให้คุณผิดหวังเลยจริงๆเพราะเขาพัฒนามาอัปเดตจากเวอร์ชันที่เราเคยเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับเยอะเลยพอสมควรเนาะเดี๋ยวไปติดตามกันใน live stream ครับผม live stream ทุกวันนะผม live stream ทุกวันก็มีอะไรก็พูดคุยกันแชร์กันใน description ใน ใต้ description นะครับ สำหรับใครที่อยากจะ donate ให้กับช่อง BEARIO สนับสนุนก็สามารถ donate ได้แล้วนะครับผมมี Link donate ให้กับทุกคนเลยนะฮะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเลยจากใจจริงๆนะฮะไปแล้วครับสวัสดีครับทุกคนเจอกันเจอกัน